สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากสิ่งที่คุณสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแง่มุมทางเศรษฐศาสตร์ที่อาจจะซ่อนอยู่ในเรื่อง Charlie and the Chocolate Factory ค่ะ เราจะมาดูผ่านบทวิเคราะห์ของอาจารย์นพดลธนากิจบริสุทธิ์นะคะ ที่ทำให้เห็นว่าโลกแฟนตาซีของ willywonka เนี่ยก็ขับเคลื่อนด้วยหลักการเดียวกับโลกธุรกิจจริง ๆ ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ คือบทวิเคราะห์นี้ชี้ให้เห็นเลยว่าเรื่องสนุกๆของวองกาเนี่ย มันเต็มไปด้วยแนวคิดเศรษฐศาสตร์พื้นฐานเลยนะ ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างความขาดแคลน ค่าเสียโอกาส ไปจนถึงกลไกตลาดอย่างอุปสงค์อุปทาน แล้วก็การผูกขาดเลยทีเดียวครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะคะ ความขาดแคลนหรือ scarcity ค่ะ อาจารย์นพดลมองว่าตั๋วทองคำแค่ 5 ใบ จากช็อกโกแลตเป็นล้านล้านๆชิ้นทั่วโลกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของหายากธรรมดาธรรมดา แต่มันคือกลยุทธ์เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันคือการแบบว่าสร้างความขาดแคลนขึ้นมา หรือ artificial scarcity เพื่อกระตุ้นความต้องการซื้อแบบมหาศาลเลย ซึ่งวองก้าเองก็ได้ประโยชน์เต็มๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็สะท้อนความจริงของครอบครัวชาลีด้วย ที่ทรัพยากรจำกัด แต่ความต้องการเนี่ยไม่จำกัดเลย อันนี้คือความขาดแคลนในชีวิตจริงเลยครับ
จริงด้วยแฮะ พอทรัพยากรจำกัดแต่ว่าต้องเลือกเนี่ย มันก็โยงไปเรื่องค่าเสียโอกาสหรือ opportunity cost โดยตรงเลยนะคะ การที่ชาลีเอาเงินเก็บก้อนสุดท้ายไปซื้อช็อกโกแลตเนี่ย อาจารย์นพดลวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ ในมุมเศรษฐศาสตร์เนี่ย ชาลีเขาเลือกความสุข หรืออาจจะเรียกว่าความหวังก็ได้นะ จากช็อกโกแลต ซึ่งถ้าเทียบกับฐานะครอบครัว มันก็เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยแหละ แต่เขาก็ต้องแลกกับการสูญเสียโอกาสที่จะนำเงินนั้นไปซื้ออาหาร หรือว่าของจำเป็นอื่น ๆ นี่คือต้นทุนที่มองไม่เห็น หรือค่าเสียโอกาสในการตัดสินใจครั้งนั้นเลยครับ ซึ่งมันยังสะท้อนภาพความเหลื่อมล้ำด้วยนะ ที่เด็กจนๆต้องเลือกระหว่างความฝันกับความอยู่รอด
โหพอคิดแบบนี้แล้วหนังมันลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วพอคนทั้งโลกแห่กันไปซื้อช็อกโกแลตตามล่าตั๋วทองคำมันก็ส่งผลต่ออุปสงค์และอุปทาน demand and supply ทันทีเลยสิคะ
แน่นอนครับ อุปสงค์หรือความต้องการช็อกโกแลตวองค่านี่พุ่งทะยานเลย โรงงานก็ต้องเร่งผลิตเพิ่มอุปทาน บทวิเคราะห์ก็ชี้ว่าการจ้างอุมป้าลุมป้าจำนวนมากเข้ามาเนี่ยก็เพื่อแก้ปัญหานี้นี่แหละ
อ๋อค่ะ ถึงแม้ว่าจะจ่ายค่าจ้างเป็นเมล็ดโกโก้ มันดูเหมือนจะถูกนะคะ
ครับ ถึงจะจ่ายเป็นเมล็ดโกโก้ ซึ่งอาจจะดูเหมือนถูกนะ แต่มันก็คือต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นอยู่ดีนั่นแหละครับ
ซึ่งสุดท้ายก็น่าจะสะท้อนไปที่ราคาขายปลีกด้วยหรือเปล่าคะ แต่ที่น่าทึ่งคือมันไม่ได้กระทบแค่ตลาดช็อกโกแลตอย่างเดียว อาจารย์นพดลยังชี้ไปถึงความเชื่อมโยงกับตลาดอื่นด้วย อย่างสินค้าประกอบ
ใช่ครับ ใช่เลย พอคนกินช็อกโกแลตเยอะๆ ปัญหาฟันผุก็อาจจะตามมาได้ ความต้องการยาสีฟันก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย กลายเป็นว่าโรงงานยาสีฟันที่พ่อชาลีเคยทำงานอยู่ ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักร ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนอีกประเด็นหนึ่งนะ เรื่องเทคโนโลยีกับแรงงาน กลับกลายเป็นว่ามีความต้องการสินค้าเพิ่มขึ้นซะงั้น เป็นผลกระทบลูกโซ่ที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่ดูจะเป็นหัวใจสำคัญของอาณาจักรวองค่าเลยนะคะ คือเรื่องการผูกขาดหรือ monopoly ค่ะ เหมือนกับว่าวองค่านี่ครองโลกขนมหวานอยู่คนเดียวเลย
เกือบจะอย่างนั้นเลยครับ วองค่าเนี่ยเขามีความลับทางการผลิตเยอะมาก ทั้งสูตรขนมพิสดาร เทคโนโลยีในโรงงานต่างๆ สิ่งเหล่านี้แหละครับ คืออุปสรรคในการเข้าสู่ตลาด หรือ barriers to entry ที่สูงลิ่วเลยทำให้แทบไม่มีคู่แข่งรายไหนมาเลียนแบบได้สำเร็จ อำนาจผูกขาดตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้วองค่าตั้งราคาสูงกว่าต้นทุนได้แบบสบายๆเลย
แต่การผูกขาดแบบนี้มันก็อาจจะนำไปสู่ความไม่มีประสิทธิภาพหรือเปล่าคะ อย่างที่เราเห็นในหนังว่าโรงงานดูหรูหราฟุ่มเฟือยมากๆ แทนที่จะเน้นลดต้นทุนเหมือนในตลาดที่มีการแข่งขันสูงๆ
เป็นไปได้สูงเลยครับ นั่นคือข้อเสียอย่างหนึ่งของการผูกขาด คืออาจจะเกิดความหย่อนยาน หรือว่าขาดแรงจูงใจในการพัฒนาประสิทธิภาพ หรือลดต้นทุน เพราะว่าไม่มีแรงกดดันจากคู่แข่งนะครับ การลงทุนไปกับการตกแต่งหรือสร้างภาพลักษณ์ที่หรูหรา ฟู่ฟ้าเนี่ยอาจจะดูสำคัญกว่าการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตจริง ๆ ในสายตาของผู้ผูกขาดก็ได้
สรุปแล้วนะคะ จากบทวิเคราะห์ของอาจารย์นพดลเนี่ยทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า เบื้องหลังความสนุกความมหัศจรรย์ของโรงงานช็อกโกแลต มันมีตรรกะทางเศรษฐศาสตร์ที่จับต้องได้อยู่จริง ๆ ทั้งเรื่องการจัดการทรัพยากรภายใต้ความขาดแคลน การตัดสินใจที่มันมีค่าเสียโอกาสเสมอ แล้วก็กลไกตลาดพื้นฐานอย่างอุปสงค์อุปทาน รวมถึงพลังของการผูกขาดด้วย
ซึ่งหลักการเหล่านี้จริง ๆ แล้วไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ มันอยู่ในทุกการตัดสินใจทางธุรกิจ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละ การเข้าใจมันจึงช่วยให้เรามองโลกรอบตัวได้ลึกซึ้งขึ้นครับ แต่ว่ามีคำถามหนึ่งที่บทวิเคราะห์นี้จุดประกายให้น่าคิดต่อนะครับ คือ จุดประสงค์สุดท้ายของวองก้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่หาผู้จัดการโรงงาน แต่คือการหาทายาทผู้สืบทอด ถ้าเป้าหมายมันเปลี่ยนไปจากการมุ่งกำไรระยะสั้น หรือว่าการรักษาอำนาจผูกขาด ไปสู่การส่งต่อมรดก และความยั่งยืนของระบบนิเวศปิดอันเป็นเอกลักษณ์นี้ในระยะยาวหลักการตัดสินใจทางเศรษฐกิจที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน หรือว่าวองก้าอาจจะต้องมองข้ามตัวเลขกำไรขาดทุนแบบเดิมๆไปเลย อันนี้น่าคิดต่อครับ